โอเค สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับนะฮะสู่ session ที่ผมกำลังจะสอนในช่วงนี้ แต่ว่าพอดีว่าตารางอาจจะเพี้ยนนิดนึง เพราะว่าเราเริ่มกันช้านิดนึง แต่ว่าอันนี้หัวข้อแรกที่จะพูดถึงเนี่ยก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการวัดระดับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับทำไมต้องมารู้เรื่องเกี่ยวตรงนี้ด้วย เพราะว่า ใน มาตรฐานของกสทชเนี่ยประกาศของกสทชเนี่ยมีภาคผนวกหนึ่งนะฮะชื่อว่าภาคผนวกชเชนะฮะบอกว่าเรื่องเกี่ยวกับแบบรายงานการแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของสถานีวิทยุ ทดลองทดลองกิจการเนี่ยหมายความว่าสถานีเวลาเขายื่นมาจด มาขึ้นทะเบียนนะฮะหรือแม้กระทั่งต่ออายุถัดไปก็จะเรื่องของการต่ออายุเนี่ยเขาต้องยื่นแบบตัวนี้นะฮะแบบเรื่องการวัดระดับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทำไมต้องมาวัดที่ตรงนี้ เพราะว่าไอ้นี่มันเหมือนเป็นแบบฟอร์มในการ declare ว่า ไอสถานีที่ไปตั้งเนี่ยที่ไปตั้งในชุมชนอะไรทั้งหลายเนี่ยที่มีเครื่อง500 วัตต์อยู่เนี่ยเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นการมีฐานการตรวจสอบแล้วว่ามันไม่ไปทำให้เกิดอาการ มีปัญหาทางด้านสุขภาพ ของประชาชนในพื้นที่นั้น เพราะว่าสังเกตว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยไอเสามือถือเนี่ยเสามือถือไปตั้งที่ไหนเนี่ยคนก็จะประท้วงกัน ก็คือก็จะไปร้องเรียนจะไปบอกว่าไม่ยอมให้มาตั้งไงแต่ว่าแปลกมากก็คือวิชุมชนเนี่ยไม่ค่อยมีใครมาร้องนะก็คือพูดง่ายๆวิชุมชนที่เสาแรงกว่าเยอะเพราะว่าอย่างเสามือถือนี่กำลังส่งอย่างมากแค่10-20 วัตต์ แต่ว่าวิชุมชนนี่500 วัตต์แต่ว่าแปลกที่อยากแปลกก็คือว่า ไม่มีชุมชนไหนร้องนะที่ยังไม่เคยเห็นนะแต่ว่าอันเนี้ยก็จะเป็นตัวแบบฟอร์มบอกว่า มีการตรวจสอบนะว่าสถานีที่เราไปตั้งนี่เนี่ยมันไม่เป็นอันตรายกับชุมชนนะเป็นการ declare ด้วยนะเป็นการ declare ตัวเองนะฮะซึ่งอันเนี้ยในการกระทำตรงนี้เนี่ยปกติเนี่ยก็จะมีการปกติต้องมีการไปวัดภาคสนามไป การทำวัดของจริง ซึ่งมันทำได้ยากมากนะฮะซึ่งก็ในกรณีนี้เราจะมีลักษณะของการใช้ซอฟต์แวร์ในการ simulation วิเคราะห์ ว่า ความแรงของระยะต่างๆเนี่ยมันไม่เกินมาตรฐานนะแล้วก็ทางด้านความปลอดภัยทางด้านสุขภาพ แต่ว่าทางในแง่ของผู้ประกอบการเนี่ยหรือว่าช่างทั้งหลายเนี่ยที่เขาจะไปยื่นตรงนี้เนี่ยจะไปทำการคำนวณเนี่ยจริงๆมันยากมากเพราะมันใช้ซอฟต์แวร์ที่ค่อนข้างซับซ้อนเนี่ยซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมามีวิธีในการที่ทำให้มันง่ายขึ้นโดยใช้ซอฟต์แวร์ที่ทางกสทช provide ให้เป็น Excel นะฮะช่วยคำนวณให้นะครับนั่นคือทาง lab ก็อาจจะเป็นช่วยเจ้าหน้าที่เขาด้วยช่วยทาง เจ้าของสถานีด้วยว่าก็สามารถช่วยในการคำนวณได้ด้วยนะในการกรอกเอกสารฉบับนี้นะครับก็เลยเป็นที่มาของการพูดถึงหัวข้อ อันนี้เรื่องของการวัดระดับการแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ อันนี้เรามาดูตัวอันแรกก็คือว่าทำไมต้องการแผ่คลื่นแม่เหล็กทำไมต้องวัดระดับการแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอย่างเช่นที่ว่าสื่อสารเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วก็มีผลต่อสุขภาพเพราะมันคลื่นไปซับไปดูดซับในร่างกายแล้วมันทำให้เกิดมีผลต่อสุขภาพจริงๆเนี่ยถ้าเกิดใครทำงานพวกเกี่ยวกับเครื่องส่งเนี่ยก็จะรู้ดีว่ามันมีผลกระทบจริงอย่างเช่นที่แลบผมก็มีการ ทำเครื่อง อย่างเช่นเครื่องส่งบางอย่างเนี่ยที่มีออกกำลังส่งแค่ประมาณแค่5วัตต์10วัตต์ในห้องแลบเนี่ยมีใครไปเปิดในห้องปุ๊บเนี่ยก็จะรู้สึกอาการมึนหัวทันที คือรู้ทันทีเลยว่ามันมีใครทำอะไรผิดปกติแน่ไม่ได้อุปทานนะว่าเอ๊ะเราอุปทานไปว่าเนี่ยเพราะว่าแต่ว่าจริงๆก็คือมันเกิดอาการมึนหัวก็เลยไปถามไปถามมาอ้าวไปเปิดเครื่องไปเปิดทำไมในห้องอะไรเงี้ยก็จริงๆต้องมีกระบวนการที่ค่อนข้างจะชัดเจนเพราะว่ามีผลต่อสุขภาพนะครับก็คืออันดับแรกคือมึนหัว ปวดหัว เกิดการคิดไม่ออกอะไรเงี้ยก็จะมีบางเครื่องอย่างเช่น ไปดูไปคุมเครื่องที่เขาเปิด jammer เวลาเขาคุมสอบอะไรเงี้ยที่กำลังส่งแรงเนี่ยเปิดปุ๊บเนี่ยเกิดการมึนทันทีแค่ระยะห่างประมาณสัก10 เมตรก็ยังมึนหัวนะฮะคือต้องห่างมันก็ห่างไปเยอะๆเนี่ยถึงจะรู้สึกว่าค่อยรู้สึกโอเคแล้วนะฮะก็อันเนี้ยก็มีคลื่นไฟฟ้าเนี่ยก็มีผลต่อสุขภาพแน่ๆก็คืออันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวก็คือมีผลกระทบแน่ เวลาคลื่นก็มีหลายแบบหลายย่านความถี่นะฮะตั้งแต่ความถี่ต่ำไปถึงความถี่สูงเนี่ยมีผลกระทบแน่ทุกคลื่นความถี่ มีผลทุกอันนะฮะมากน้อยต่างกันนะฮะ อันนี้ก็บอกว่าอันนี้ก็หลายๆคลื่นนะฮะก็อันนี้ก็แบ่งแยกว่ามีทั้ง Wi-Fi มีทั้ง broadcast ทั้งทีวีตู้ไมโครเวฟนะฮะแล้วก็มีทุกอย่างมือถือทุกสิ่งอย่างคลื่นเต็มตัวรอบตัวไปหมดนะฮะทั้งคลื่นวิทยุโทรทัศน์เต็มไปหมดคลื่นเต็มไปหมดในอากาศเนี่ย ก็มีผลต่อสุขภาพนะฮะก็เขาแบ่งเป็น2ส่วนนะฮะส่วนแรกก็คือมีผลต่อสุขภาพในกลุ่มแรกกลุ่มที่เรียก non ionizing อีกกลุ่มหนึ่งก็เรียก ionizing แบ่งตามความถี่ ถ้าความถี่สูงเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เรียกว่า ionizing เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนะฮะถ้าความถี่ต่ำลงมาก็จะเป็น non ionizing นะฮะ กลุ่มที่เป็น ionizing นะฮะ ionizing คือกลุ่มแรกอันนี้ผมให้เป็นข้อมูลเฉยๆว่าความถี่ไหนทำอะไรกิจการอะไรนะฮะอันนี้ก็ไว้เป็นข้อมูล คราวนี้ไอตัว ionizing เนี่ย ก็คือมันมีผลต่อไอตัว DNA เราก็คือถ้าความถี่สูงมากๆบางส่วนเนี่ยมันทำให้เซลล์มันเพี้ยนเซลล์มันเปลี่ยนแปลง เมื่อเซลล์เปลี่ยนแปลงมันก็เกิดมะเร็งนะฮะก็คือเกิดมะเร็งพวกอย่างเช่นพวกอุลตราไวโอเลตใครที่แบบโดนแสงแดดบางคนชอบอาบแดดเยอะๆนะอาบแดดเยอะเนี่ยเป็นพวก ionizing คือนอนอาบแดดเยอะๆนานๆเนี่ยฝรั่งเป็นกันเยอะนะฮะนอนอาบแดดแล้วก็ มันก็ไปทำให้เซลล์มันเปลี่ยนแล้วกลายเป็นมะเร็งนะฮะแล้วก็อย่างพวกเอ็กซเรย์เนี่ย เอ็กซเรย์ห้องเอ็กซเรย์พวกเจ้าหน้าที่เอ็กซเรย์เนี่ยก็เขาก็ต้องมีการระบุ ระบุเวลาในการเข้าห้องเลยบอกว่าวันนี้เขารับคลื่นไปแล้วรับคลื่นเอ็กซเรย์ไปแล้วกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงเขาจะมี limit ไว้ ถ้าเกินกว่านี้วันนี้เลิกทำงานห้ามเข้ามายุ่งอีกแล้วแต่พักผ่อนที่บ้านเพราะรับเกินแล้ววันนี้รับเกินวันนี้ไม่ได้เกินวันนี้เดี๋ยวเป็นมะเร็งนะฮะอย่างเช่นรังสีอื่นๆเนี่ยรังสีแกมมาพวกทางรังสีที่มาจากอวกาศหรือว่ารังสีทั้งหลายที่ความถี่สูงเนี่ย มีผลต่อเป็นมะเร็งแน่ๆอันนี้ก็คืออันนี้ทุกคนรับทราบแล้วก็รับรู้แล้วก็มีการป้องกันมีการซีลอย่างดีอย่างเช่นห้องเอ็กซเรย์ก็จะมี กำแพงก็จะไม่ใช่กำแพงธรรมดาก็จะมีซีลพวกโลหะอะไรทั้งหลายอยู่ข้างในกำแพงไม่ให้คลื่นมันจะออกมาข้างนอกมากระทบต่อในโรงพยาบาลนะฮะ อีกอันหนึ่งอีกคลื่นกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มที่ non ionizing ก็คือความถี่ที่ต่ำลงมาพวกความถี่ที่เราใช้งานกันเนี่ยพวกมือถือ Wi-Fi ทั้งหลายเนี่ยพวกนี้มันเขาก็มองมันเป็นที่ถกเถียงกันมากว่าเอ๊ะมันมีผลต่อสุขภาพป่ะแต่ที่แน่ๆก็คือมีผลในแง่ว่าทำให้มันพวกนี้มันมีผลในแง่ว่าเขายังตัดสินฟันธงไม่ได้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านเซลล์หรือเปล่าแต่ DNA มันเปลี่ยนป่ะแต่ว่าที่แน่ๆมันคือทำให้เกิดความร้อน มันทำให้เกิดความร้อนอย่างเช่นที่ผมเกิดอาการมึนหัวอย่างที่ผมน่าเป็นไปได้ว่าอาจจะทำให้สมองรู้สึกผมรู้สึกมันร้อนขึ้นมาเกิดความร้อนขึ้นมาอาจจะทำให้เกิดอาการมึนหัวขึ้นมาเพราะมันอาจจะร้อนขึ้นก็ได้ ก็เป็นเรื่องของ non ionizing ตอนหลังเนี่ยคนก็เริ่มโฟกัสกันมากขึ้นเพราะว่าของใช้เครื่องใช้เรา ส่วนตัวทั้งหมดเนี่ยเป็น non ionizing หมดเลยก็คือเขาบอกเริ่มมาดูว่ามันมีผลต่อสุขภาพแค่ไหนนะฮะ ซึ่งก็มีการถกเถียงกันมากว่าเอ๊ะมันจะต้องมีหรือไม่มี ตีพิมพ์กันเยอะแยะก็ถกเถียงสองค่ายค่ายหนึ่งบอกอันตรายค่ายหนึ่งบอกไม่อันตราย ก็ยังไม่มีค่ายไหนเวทีไหนก็จะมีการทะเลาะกันสองค่ายนะฮะตลอดทะเลาะกันตลอดว่าเอ๊ะมันตรงมันใช่ป่ะเนี่ยเราใช้มือถือแล้วเรา นี่ใช้มาเป็นเกือบ10 ปีนะครับเอ๊ะเราจะเป็นมะเร็งป่ะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกคนก็ไม่สามารถฟันธงได้ ส่วนใหญ่ก็บอกไปทำทดลองในสัตว์ ในห้องทดลองมันก็ไม่ได้เป็นของจริงนะมันก็เลยบอกว่าเอ๊ะวิธีการเขาบอกว่าเอาใช้วิธีเอาเนี่ยออกกำหนดนโยบายว่าป้องกันไว้ก่อน preventive คือป้องกันไว้ก่อนออกกฎมาหนึ่งให้บอกว่าเข้าใจว่าถ้าออกประมาณเนี้ยป้องกันระดับเนี้ยน่าจะปลอดภัยนะก็คือออกเป็นนโยบายแนวว่าป้องกันไว้ก่อน นะครับซึ่งป้องกันยังไงล่ะ ก็จะมีออกเป็นมาตรการออกเป็นมาตรฐานที่เกี่ยวข้องนะฮะ ก็จะมีมาตรฐานอยู่3กลุ่มกลุ่มแรกเป็นมาตรฐานทางด้านคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า emission standard ก็คือตัวนี้ก็จะเป็นมาตรฐานที่บอกว่าอุปกรณ์ต่างๆที่ออกที่ขายชิ้นส่วนที่ขายมันเนี่ยมีระบุว่าต้องแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาจากอุปกรณ์เนี่ยต้องควบคุมไม่ให้ออกมามากน้อยแค่ไหนอย่างเช่น อย่างตู้ไมโครเวฟเนี่ยไม่ใช่ติดเปิดมาแล้วเนี่ยไม่ใช่คลื่นทะลุออกมาข้างนอกนะฮะคลื่นทะลุออกมาข้างนอกเนี่ยก็มีระบุว่าเนี่ยต้องไม่มีคลื่นและต้องซีลอย่างดีไม่ให้มีคลื่นออกมา ผมเจอบ่อยก็คืออย่างตู้ไมโครเวฟบางทีถ้าตู้เก่าๆใช้ไม่ดีเนี่ยก็จะมีลักษณะอาการที่ว่าคลื่นมันออกมากระจายออกมาสังเกตง่ายๆก็คือใครใช้ Wi-Fi อยู่นะฮะคลื่นไมโครเวฟมันจะตรงคลื่น Wi-Fi ตู้ไมโครเวฟมันจะตรงใกล้ๆ Wi-Fi พอดีใครใช้ Wi-Fi อยู่เนี่ยลองไปใกล้ๆตู้นะตอนเปิดเครื่องตู้ไมโครเวฟเนี่ย Wi-Fi หลุดทุกทีเลย คือมันแสดงว่ามีคลื่นออกมาจากตู้แหละมันเอ้ยไวไฟเราหลุดทุกครั้งที่สมัยก่อนก็นั่งทำแลบอยู่ก็มีคนอุ่นอาหารในห้องแลบทุกครั้งที่มีคนอุ่นอาหารในห้องแลบก็ทำไมเน็ตเราหลุด เน็ตหลุดทุกครั้งเลยครับ นั่นแสดงว่ามาจากตู้ไมโครเวฟนี่เองนะก็ไปเช็คไปเช็คมาเอาจากตู้แสดงว่าตู้นี้มันเสื่อมสภาพแล้วจริงมันไม่ควรจะมีแบบนั้นนะไม่ควรจะมีคลื่นอะไรออกมาเพราะว่าแสดงว่าซีลไม่ดีแสดงว่ามันเก่าแล้วมันโบราณแล้วฮะก็ต้องเปลี่ยนแต่รุ่นใหม่ๆนี่ผมก็ลองพยายามลองดูฮะก็ เปิดตู้ไมโครเวฟแล้วก็ลองเอามือถือที่มันต่อ Wi-Fi แล้วลอง access เข้าไปดูในเว็บมันยังใช้ได้อยู่ Wi-Fi เราไม่หลุดแสดงว่าอ๋อมันซีลดี แต่เพื่อถ้ามันซีลไม่ดีปุ๊บเนี่ยเน็ตมันหลุดนะก็จะเกิดการเราก็รู้ทันทีอ๋อเป็นการควบคุมตู้อุปกรณ์ทั้งหลายซึ่งอันนี้ก็จะต้องเป็นคนผลิตอุปกรณ์ก็ต้องมาทำการควบคุมตรงนี้นะฮะมาตรฐานอีกอันหนึ่งก็เกี่ยวกับมาตรฐานของการวัด คือวัดว่าการแผ่คลื่นเนี่ยใช้วิธีการวัดยังไงซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับเรานะฮะก็คือ ITU ที่เกี่ยวข้องก็คือ ITU K70 เดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่อง K70 อีกทีนะฮะอีกอันหนึ่งก็คือการมาตรฐานการรับคลื่นก็คือว่าในเขาจะมีหน่วยงานเรียก ICNIRP เนี่ยก็จะมาวิเคราะห์ว่าร่างกายมนุษย์เนี่ยจะรับคลื่นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะซึ่งมากน้อยแค่ไหนที่ไม่ให้เกิดอันตรายนะซึ่งในส่วนที่เราจะเกี่ยวข้องก็คือในหัวข้ออันที่2ก็คือการวัดนะ measurement นะแต่นี่ K70 นะฮะ และในการวัดเนี่ยซึ่งในมาตรฐานในเมืองไทยนี่ก็จะเป็นมาตรฐานของตั้งแต่ออกสมัยกทชนะครับตั้งแต่สมัยยุคกทชซึ่ง ในเวอร์ชันใหม่เข้าใจว่ายังไม่ได้ออกมาเป็นเวอร์ชันใหม่แต่มีการพูดถึงนะฮะแต่ว่ายัง ฉบับนี้ยังบังคับใช้กันอยู่นะฮะก็คือมี2อันเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยต่อสุขภาพมนุษย์ จากการใช้เครื่องวิทยุคมนาคมนี่อันที่1เลยอันถัดมาก็คือเรื่องประกาศกทชเรื่องหลักเกณฑ์และรับประกันกับดูแลนะฮะอันนี้ก็เป็น2หัวข้อซึ่งสาระสำคัญก็จะเป็นอันนี้ก็คือก็พูดในประกาศกทชก็พูดถึงแบ่งวิทยุคมนาคมเป็น3ประเภท ประเภท1ประเภท2ประเภท3วิทยุคมนาคมที่อยู่น้อยกว่า20เซนนะก็คือพวกมือถือที่อยู่ใกล้ๆศีรษะนะอีกแบบหนึ่ง ไม่น้อยคือมากกว่า20เซนแต่ว่าก็อยู่ยังใกล้ๆตัวอยู่ก็ประเภท2แต่ประเภท3ก็คือเป็นอยู่ประเภทที่ติดตั้งถาวรพวกสถานีส่งทั้งหลาย อันนี้ที่เกี่ยวข้องกับเราก็คือพวกวิทยุชุมชนวิทยุทดลองประกอบกิจการเนี่ยก็จะเป็นประเภท3นะพวกสถานีฐาน สถานีแม่ข่ายทั้งหลายเนี่ยก็จะเป็นประเภท3นะที่ผมทำตัวสีเข้มๆไว้นี่คือประเภท3นะฮะ อันนี้เรามาดูในประเภท3เขาบอกงี้เขาบอกว่าเขาจะแบ่งโซน ความปลอดภัยเขาอยู่เป็น3โซนนะ เอาโซนที่ใกล้สุดแล้วกันโซนแดงๆแล้วก็โซนเกินขีดกำหนดก็คือใกล้มาก เข้าไปอยู่ใกล้เนี่ยคือโซนอันตรายนะเดี๋ยวเข้าไปใกล้ คือโดยเฉพาะพวกคนที่เขาไปปีน คือไปปีนซ่อมบำรุงพวกสายอากาศอะไรเงี้ยซึ่งกำลังสูงแรงๆมากตายได้นะฮะก็คือบางคนก็ลืมปิด เขาลืมปิด เครื่องพูดง่ายๆแล้วไปปีนไปซ่อมสายอากาศแล้วโอ้โหขึ้นปะทะจริงๆตรงๆนี่ตายได้ทันทีนะฮะคือ ถึงขั้นตายนะก็นั้นอันตรายมากก็คือห้ามเด็ดขาดต้องปิดเครื่องแล้วเขาไปซ่อมบำรุงนะ ก็คือเป็นเขตที่ส่วนใหญ่ก็อยู่ใกล้ๆใกล้ๆรอบๆเสานะฮะอีกโซนนึงก็โซนถัดมาก็คือโซนที่ผู้ที่ทำการ เจ้าหน้าที่ occupational zone ก็คือชื่อก็บอกเป็นคนที่ดูแลคนที่ทำงานเกี่ยวกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าพวกช่างทั้งหลาย จะเข้ามาอยู่ในช่องคลื่นช่วงนี้พวกนี้ก็จะมีข้อกำหนดว่าพวกช่างเนี่ยจะต้อง มี limit อยู่เท่าไหร่เพราะว่าช่างจะรู้ว่าตอนนี้เขากำลังไปเข้าที่เครื่องนะก็ดีเขาจะต้องไปซ่อมบำรุงนะเขาจะรู้ตัวเองว่าเขาจะต้องไปใกล้คลื่นแหล่งคลื่น เขาก็เลยต้องรู้ว่าจะเข้าออกใช้เวลาในการเข้าออกมากน้อยแค่ไหนนะนี่คือโซนที่2โซนที่3ก็เป็นโซนที่เป็นประชาชนธรรมดาทั่วไปนะเขาจะไม่รู้เลยว่าแหล่งกำเนิดอยู่ที่ไหน นะก็จะเป็นโซนที่3ที่บอกเราไม่รู้ว่าคลื่นมันมาจากไหนบ้างเราก็เป็นโซนที่3ซึ่งเวลาเราสนใจโซนที่3เพราะมันเกี่ยวข้องกับประชาชนโดยตรงนะคือโซนที่3เพราะโซนอื่นนี่ก็ไปเกี่ยวกับช่างเพราะว่าช่างก็จะรู้ตัวเขาเองว่าเขาจะไปซ่อมไปทำอะไรก็เกี่ยวกับเขาแต่ว่าโซนที่3จะเป็นโซนที่เกี่ยวข้องกับประชาชนซึ่งกฎระเบียบกฎตรงนี้ก็จะมาดูที่กฎของตัวที่เป็น compliance zone นะ โซนของตัวปกตินะที่เป็นของประชาชนที่ต้องรับรู้นะฮะ ซึ่งตามมาตรฐานเนี่ยก็จะมีแบ่งเป็นกลุ่มที่เป็น compliance zone กับกลุ่มที่ผู้ทำงาน occupational zone ทีนี้เรามาดูตัวที่เราเป็นคลื่นที่เกี่ยวกับวิทยุ FM เนี่ยก็อยู่ตรงช่องเนี่ยฮะ10 เมกะเฮิรตซ์ถึง 400 เมกะเฮิรตซ์นะฮะเพราะ 88 ถึง 108 อยู่ในช่วงนี้เพราะต้องไม่เกินค่า limit อยู่ที่ 2 วัตต์ต่อตารางเมตรกำลัง power อยู่ที่ 2 วัตต์ต่อตารางเมตรนี่คือเขากำหนดนะ คือห้ามเกินค่านี้ นะ2 วัตต์ต่อตารางเมตรนะถ้าเกินแสดงว่า ไม่ได้ละแสดงว่าเกินมาตรฐานแสดงว่าใกล้ไปต้องถอยออกมานะแต่ถ้าเกิดว่า occupational zone สังเกตว่าที่อันเดียวกันเนี่ยก็จะเป็นที่ 10 วัตต์ต่อตารางเมตร บอกโอ้อ้าวไปมาก็บอกเอ๊ะแสดงว่าช่างนี่ดวงแข็งกว่าคนธรรมดาหรือทำไมช่างถึงทน power ได้ 10 คนธรรมดาโดน power ได้2เลยผมไม่ใช่ครับก็คือทนเหมือนกัน <laughs> คือแต่เพียงว่าผู้ทำงานเนี่ยสามารถเข้าไปใกล้เขารู้เลยว่าตรงนี้มีที่แหล่งปล่อยคลื่นจะเข้าไปทำงานแล้วออกมานี่ใช้เข้าเวลาเข้าออกควบคุมก็คือเขารู้ตัวเอง ก็เลยอนุญาตให้สูงขึ้นได้นะแต่ขณะที่ประชาชนธรรมดาทั่วไปก็ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็ไม่รู้เลยว่ามันขึ้นจากไหน และจะมาเมื่อไหร่ก็ไม่มีทางรู้เพราะฉะนั้นก็จะนั้น limit ของมันก็จะต่ำกว่าของกลุ่มช่างนะแต่ไม่ได้บอกว่าช่างจะแข็งแรงกว่านะไม่ใช่ไม่เกี่ยวนะก็อันนี้ก็เป็นหลักการนะคราวนี้เรามาดูว่าคราวนี้เราตอนเราวางเราวัดเนี่ยวัดคลื่นเนี่ยเรามีวัดอยู่2แบบ วัดแบบภาคสนามออกไปวัดจริง อีกแบบหนึ่งวัดโดยการคำนวณนะ ข้อดีนี่คือการวัดแบบภาคสนามเช่นก็จะมีอุปกรณ์ เป็นรูปเหมือนคล้ายๆลูกบอลสีส้มเนี่ย ก็จะเดินไปวัดไปตามที่ต่างๆบางคนต้องไปปีนเสาเนี่ยนี่ก็ปีนเสาไปวัดใต้เสาเนี่ยมันแรงเท่าไหร่ไปวัดในอาคารเนี่ยตรงนี้ไปเท่าไหร่ไปวัดนู่นวัดนี่นี่คือแบบวัดแบบภาคสนามแต่ว่าวัดสนามข้อดีคือ มันได้ค่าที่แท้จริง คือค่ามันชัวร์แน่ๆเพราะว่ามันใช้เครื่องมือวัดไปวัดภาคสนาม ข้อดีของมันก็คืออันนี้คือโชว์ว่าแต่ละความถี่ ก็จะวัดไปภาคสนามได้ความแรงเท่าไหร่นะ ข้อดีของมันก็คือวัดภาคสนามเนี่ยเราวัด factor ทุก factor เลยเอาทุกความถี่มารวมกันมาวัดทุกความถี่มาเอามาเป็น เพราะว่าเสาวิทยุชุมชนอาจจะมาจากหลายคลื่น นะช่วง 88 ถึง 108 จะมีหลายเสาอยู่ ซึ่งมันก็เอารวมทุกเสามาเอามาคิดคำนวณทั้งหมดว่าตำแหน่งเนี่ยที่ยืนตรงเนี้ยมันมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามากน้อยแค่ไหนเกินไม่เกิน พอรับหมดอันนี้คือข้อดีของวิธีการวัดแต่ว่าข้อดีการนี้ก็คือมันมั่นใจประชาชนข้อมูลเนี่ยประชาชนมั่นใจเพราะว่านี่คือการวัดจริง นะครับเอา factor เรื่องสิ่งแวดล้อมมาคำนวณทั้งหมดนี่คือข้อดีแต่ข้อเสียก็คือโห labor มาก ต้องแบบออกส่งคนไปวัดตามมุมต่างๆโอ้โหเสาหนึ่งก็วัดโอ้โหมันใช้ resource มโหฬารนะฮะก็คือแบบนี่คือข้อเสีย เลขแบบนึงก็คือว่าถ้าเกิดอย่างเช่นสถานีบางสถานียังไม่เกิดอ่ะ คือเขาแค่วางแผนเฉยว่าเขาจะตั้งที่เนี่ย มันไม่มีอะไรให้วัดอ่ะจริงไหมเพราะว่าเสายังไม่ตั้งเลย เสายังไม่ตั้งแล้วก็สายอากาศก็ยังไม่ติดเครื่องตั้งเครื่องส่งก็ยังไม่ติดเนี่ยแล้วเขาจะรู้ได้ไงว่า มันดีไม่ดีเพราะว่าเขาจะวัดไม่ได้เพราะว่า ยังไม่ได้ทำจริงมันแค่ระดับการวางแผนนี่คือข้อจำกัดของวัดภาคสนามนะก็เลยบอกว่าโอเค ก็มีอีก approach หนึ่งก็คือใช้การคำนวณ เป็นซอฟต์แวร์การคำนวณซอฟต์แวร์คำนวณก็ข้อดีคือเป็นซอฟต์แวร์นะครับบอกว่าสะดวกรวดเร็ว เราก็สามารถวิเคราะห์ได้เลยโดยในห้องแลบนะนี่คือในห้องแอร์อย่างเงี้ยก็เปิดคอมปุ๊บแล้วก็ใส่ค่าพารามิเตอร์บอกว่ากำลังส่งกี่วัตต์ สายอากาศขนาดกี่ dB ใส่ค่าไปปุ๊บปุ๊บออกมาเกินไม่เกินรู้ทันที โอ๊ยก็สะดวกดีนั่งห้องแอร์ไม่ต้องร้อนไปข้างนอก แต่ข้อเสียก็คือว่าความแม่นยำอาจจะน้อยกว่า วัดจริงแต่ว่าการคำนวณเนี่ยเขาก็พยายาม simulation มีการปรับปรุงมาต่อเนื่องนะฮะ มันใกล้ความจริงมากที่สุดจนกระทั่งคนเขายอมรับว่าการคำนวณนั้นมันใกล้เคียงกับสิ่งที่ออกไปวัดฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเสียเวลาไปวัดอีกเลยนะก็ใช้การคำนวณนี่แหละโดยใช้ตามมาตรฐานเรียกว่า ITU-R K70 ITU-R K70 ก็จะเป็นตัวโมเดลในการวิเคราะห์แล้วคำนวณคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าโดยการใส่พารามิเตอร์เข้าไปปุ๊บเนี่ยแล้วคนทั่วโลกเขาก็ให้การยอมรับว่าอันเนี้ยใกล้เคียงความจริงนะเราก็เลยบอกว่าอ๋อเราก็ใช้วิธีแบบนี้เอาแล้วกันว่าใช้วิธีการคำนวณ นะก็ถือว่าเป็น approach หนึ่งที่สามารถเอามาใช้ได้นะครับ ซึ่งการคำนวณก็จะมีค่าใกล้เคียงกับภาคสนามนะ คราวนี้เรามาดูตัว นี่คือหน้าตาของซอฟต์แวร์ที่ K70 เรียกว่า EMF Estimator อันนี้ไปโหลดฟรีได้นะคือเขาให้ฟรีเลย ก็สามารถไปโหลดมาใช้ได้แต่สังเกตว่าพารามิเตอร์เพียบเลย ใส่เรื่อง power เท่าไหร่ feeder loss เท่าไหร่ antenna pattern เป็นยังไงต้องรู้ antenna pattern อีกโอ้โหใส่เต็มไปหมดเลยถามว่าถ้าเกิดไอเนี้ยให้กับผู้ประกอบการไปช่างไปกรอกในเนี้ย ปวดหัวนะฮะขนาดผมนั่งดูครั้งแรกก็อึ้งแบบเฮ้ยโห กรอกไงเนี่ยกรอกไม่ถูกเลยเนี่ยทำไงไม่ถูกเลยนั่งอึ้งพอสมควรจะกรอกยังไงเนี่ยกรอกผิดกรอกถูกแล้วมันลงมันยังไงเนี่ย ก็ยากคือแบบเนี้ยก็คือยอมรับว่ามันยากในแง่ปฏิบัติ แต่ว่า มันได้ผลที่แน่นอนเพราะว่าเป็นตาม ITU นะฮะ ก็ผมก็เลยบอกโอเคเอาให้มันง่ายกว่านี้ได้ไหมให้แบบเอาแบบง่ายๆเลยเขาก็เลยทำทางผมก็เลยทำซอฟต์แวร์ขึ้นมาตัวหนึ่งเป็น Excel macro นี่แบบง่ายๆเลย มีเพียงแค่4คำตอบให้4คำถามแค่แล้วเขาได้คำตอบมาเลยบอกว่าคำถามที่1บอกว่าความถี่วิทยุเท่าไหร่กี่เมกะเฮิรตซ์กำลังส่งเท่าไหร่แสงอากาศเท่าไหร่แล้วก็ความสูงจากเสาเท่าไหร่ คำนวณออกมาเป๊ะก็ออกมาเป็นได้ค่านี่คือข้างในตาม K70 นะฮะ ตัว engine ข้างในก็เป็น K70 อยู่ข้างในนะฮะก็ ผลออกมาก็จะตรงตามที่คำนวณของโดยใช้ K70 โดยใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้อันเดียวกันคือผลตรงกัน แต่นี่จะใช้ความยุ่งยากกว่าแต่ว่าข้อนี้แต่คอย K70 ตัวนี้เนี่ยมันจะมีความแม่นยำอย่างคือว่าเขาจะต้องใส่ pattern แสงอากาศด้วย ใส่ pattern แสงอากาศแต่ส่วนใหญ่เนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยพวกเสาทั้งหลายที่เขามาขออนุญาตเนี่ยเขาไม่เคยรู้ว่า pattern แสงอากาศเขาเป็นแบบไหน คือเขารู้ว่ามันมีรู้ว่ามันมีกี่ bay นับว่ามีกี่ชิ้นเขาอาจจะยังไม่รู้ว่าเกณฑ์เขาเท่าไหร่เลยก็ยัง ก็บอกเขามีอยู่4 element 8 element เขายังไม่รู้ว่าเขาเกณฑ์เท่าไหร่ยังไม่รู้ pattern ที่ไม่หมดสิทธิ์เลยหมดสิทธิ์รู้แน่นอนคือเขาไม่รู้ pattern เลย ก็เลยแต่ว่าก็เลยบอกว่าใช้วิธีการนี้แล้วกันผมเลยเนื่องจากเราไม่รู้ pattern เราก็ใช้วิธี estimate โดยใช้เป็นรอบทิศทางเรียก isotropic antenna antenna ที่แบบรอบทิศทางเลย ข้อดีคือเราไม่จำเป็นต้องรู้ pattern แต่ว่าข้อเสียมันก็คือว่าค่าที่ได้ตรงนี้เป็นค่าที่เป็นลักษณะ over estimate เป็นค่าเกินความจริงแต่ถามว่าเกินความจริงแล้วมันดีไหมบอกก็ดีนะก็ยิ่งดีประเมินเยอะๆไว้ก่อน มันปลอดภัยไงประเมินเวอร์ไว้ก่อนเนี่ย สุดท้ายมันปลอดภัยประชาชนแสดงว่าโอเคการประเมินนี้ถือว่าความเสี่ยงไม่มี การ over estimate แบบนี้ถือว่าไม่ถือว่าเป็นความเสี่ยงต่อประชาชนนะถือว่าเราประเมินเวอร์พูดง่ายประเมิน over เพราะฉะนั้นเราประเมิน over ขนาดว่ามัน over แล้วเนี่ยมันยังอยู่ในเกณฑ์แสดงว่าของจริงมันก็ต้องอยู่ในเกณฑ์ อันนี้ก็คือนี่คือหลักคิดนะก็เลยบอกว่าโอเค ทางกสทช.ก็เลยยอมรับอันนี้เอาไปใช้ได้ก็เดี๋ยวผมก็ดูว่าอันนี้ก็สามารถโหลดได้ที่ในเว็บไซต์กสทช.นะก็เดี๋ยวให้ดูหน้าตาว่าเป็นไงก็จริงๆมันก็เป็น ซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งนะฮะก็เป็น Excel ธรรมดานี่ฮะก็คือ Excel macro เปิด Excel มา ก็ นะฮะ อันนี้ก็คือให้กรอก4ค่านะสุดผมก็ลองกรอกดูนะเอา100เมกะเฮิรตซ์เอาวัตต์เท่าไหร่เอาเป็น500วัตต์นะสุดก็500วัตต์ใส่ไปเลยฮะก็500วัตต์ โอเคกำลังกี่เบแล้วก็ อัตราขยายแสงอากาศกี่ dBd ก็ต้องมาดูแสดงว่ากี่เบกี่เบก็จะบอกว่ากี่ dBd ก็อยู่ประมาณ6 dBd นะฮะความสูง60เมตรตามเกณฑ์เลยนะ ปุ๊บ หลังจากกดปุ๊บเสร็จปุ๊บก็ได้ค่านี้ เป็นเปอร์เซ็นต์ลักษณะในเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับ2ค่า limit อยู่ที่2วัตต์ต่อตารางเมตรนะก็จะค่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยตัวเนี้ยไอ้ตารางเนี่ยมันกับตารางแบบฟอร์มหน้าตาเหมือนกันเด๊ะเลยเดี๋ยวเราดูผมเอาแบบฟอร์มให้ดู นี่คือแบบฟอร์มนะ แบบฟอร์มที่ให้กรอกภาคผนวชกเชอเนี่ย ก็จะให้กรอกตารางตรงนี้ว่าที่ระยะ5เมตรกี่เปอร์เซ็นต์51เมตร101เมตร201เมตรเนี่ยนี่คือตารางตรงนี้ ซึ่งจะเหมือนกับใน Excel นะ ตรงตารางนี้คือเขาเอาค่าตรงนี้ไปกรอก เอาไปกรอกในแบบฟอร์มปุ๊บจบเสร็จแล้วแล้วเซ็นรับรองตัวเองมา ก็ง่ายนะก็สะดวกอำนวยความสะดวกกับผู้ประกอบการว่าเอ๊ะ คือไม่ต้องไปคำนวณเองไม่ต้องมาใส่แค่4ค่าเนี่ยแล้วได้เอาค่าเนี้ยแล้วไปกรอกในแบบฟอร์มนะเอาไปกรอกในแบบฟอร์มอันนี้ นะก็คือกรอกในแบบฟอร์มเสร็จแล้วก็ ลงนามนะว่าใครเป็นคน คำนวณใครเป็นคนคำนวณนี้ออกมานะก็สะดวกรวดเร็วง่ายต่อ user ก็พอดีผมก็ทำเพิ่มตรงนี้มาหน่อยหนึ่งก็คือตรงข้างล่างเนี่ยก็คือว่าถ้าอยู่ limit ที่2เนี่ยระยะปลอดภัยคือกี่เมตร ก็คือเอาไว้เรามาดูเล่นนะฮะก็คือระยะปลอดภัยคือ11เมตร11เมตรคือระยะขจัดคือจากตัวเราเนี่ยไปถึงตัวสายอากาศ11เมตรต้องอยู่ห่างกว่า11เมตรนะ ถ้าอยู่ใกล้กว่า11เมตรนี่อันตรายนะก็คือเกินค่ามาตรฐานนะจริงๆแต่ว่าจริงๆเนี่ยในชีวิตจริงเนี่ยอันนี้มันแค่เสาเสาเดียวชีวิตจริงเนี่ยมันมีหลายเสา ไม่ใช่เฉพาะเสาตัวนี้จะมีเสาอื่นติดเต็มไปหมดเลยมีโทรทัศน์อีกมีมือถืออีกนั่นก็ต้องเผื่อหน่อยนะ คือไม่ใช่ว่า เอาใกล้ๆค่า2แล้วกันเราก็ปลอดภัยแล้วจริงๆแต่ไปโดนเสาอื่น มาบวกเข้าไปปุ๊บเราก็เกินมันก็ไม่ได้ใช่ไหม ก็พยายามให้แนวโน้มคือพยายามให้ต่ำที่สุดไว้ก่อนผมก็เลยลองคิดเล่นๆเอ้ยถ้าเกิดผมเป็นสถานีหลักนี่ผมลองใส่กรอบค่าสถานีหลักเลยเขาใช้ 5,000 วัตต์สถานีหลักตอนนี้ก็ใช้ 5,000 วัตต์ ปุ๊บมันจะมีขึ้นเตือนบอกว่าเฮ้ยข้อเกินนะเกิน500 วัตต์เตือนไว้ก่อนแต่จริงไม่มีอะไรแค่เตือนเฉยๆ ใส่เกินนะผมก็ใส่เกินอนุญาตใส่เกินนะ เบก็6 dBd โอเคความสูง100 เมตร ผมใส่ความสูง100 เมตร ก็ลองดูได้ว่า เขาบอกว่าความสูงของวิทยุชุมชนไม่ควรจะเกิน60 เมตรนะโอเคแค่เตือนเฉยๆนะกลัวเราใส่ผิดนะ ก็อันนี้คือวิทยุหลักบอกว่าระยะควรจะอยู่ห่าง35 เมตร35 เมตรก็พอสมควรนะก็หนึ่งเสาไฟฟ้าระหว่างนี้ก็ ระยะก็พอสมควรนะฮะคือวิทยุหลัก ก็แรงนะถ้าเป็นคนที่อยู่ตรงพื้นดินก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าเสามันสูง100 เมตร ยังไง30 เมตรมันก็ระยะขจัดมันก็ยังไงมันก็เกิน100 เมตรเกิน30 เมตรแน่ๆเพราะว่าความเสามันสูง100 เมตรแต่ว่าคนที่น่าเป็นห่วงก็คือพวกตึกที่มันอยู่ใกล้ๆอ่ะ มันระยะตรงๆระยะประจันหน้าพวกตึก ตรงข้ามอะไรเงี้ย มันระยะประจันหน้ามันก็30 เมตรก็อยู่ใกล้ๆกันก็อาจจะโดนได้นะก็โดยเฉพาะที่ไปอยู่ในตั้งในชุมชน ทั้งหลายเนี่ยมันก็น่าเป็นห่วงเพราะว่าพวกเสาตั้งโอ้โหบางทีก็ที่บ้านผมก็ข้างหน้าบ้านเป็นเสามือถือโอ้โหตรงหน้าเลยก็ รู้สึกหวั่นๆเล็กๆแต่ว่าก็ดูๆแล้วคำนวณแล้วก็ไม่น่าจะเกิน เอามาใส่ค่าไม่เกินไม่น่ามีปัญหาแต่ว่าถ้าเกิดชาวบ้านบางคนไม่รู้ไงผมตั้งเสาข้างหน้าก็จะ ต้องก็เกิดการประท้วงกันนะเกิดการประท้วงกันก็ อันนี้ก็ดูนะแต่บางที่ก็เอาแบบหนักเลยแบบล่อกันเป็นแบบแรงๆสู้เอาสู้เอา1,000 วัตต์10,000 วัตต์ลองดูได้10,000 วัตต์ลองใส่10,000 วัตต์นะ 10K เอาแบบใช้แรงสู้นะแรงสู้แล้วเท่าไหร่50 เมตรนี่ ก็อันตรายฮะ50 เมตรนี่ถือว่าเขตอันตรายนะก็เยอะนะ50 เมตรระยะก็เยอะถ้ายิ่งอยู่ที่สูงตึกสูงเนี่ย ก็ อันตรายก็มีความก็มีผลเหมือนกันนะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นซอฟต์แวร์ที่เอาไว้ให้พวกเรา อาจจะช่วยช่างหรือผู้ประกอบการช่วยคำนวณให้หรือว่าแล้วก็กรอก สิ่งแรกนั่นก็คือกรอกอันนี้กรอกในแบบฟอร์มนะกรอกแบบฟอร์มอันนี้ นะซึ่งก็เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็เป็นความรู้ที่เราไว้ ระวังตัวเองด้วยเพราะว่าเรากำลังไปยุ่งกับพวกเครื่องส่งเยอะๆนะเพราะว่ามี power ที่ออกจากเครื่องส่งมันเยอะนะเราก็ต้อง limit ตรงนั้นออกมาพอสมควรนะครับอันนี้ก็คือหัวข้อแรกที่พูดถึงนะฮะก็ใช้เวลาผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะ